ศึกนอกเดือดศึกในปะทุ ฮุนเซนกับมรสุมแห่งความเสื่อมศรัทธาเขมรถึงคราวอยู่ยาก ในขณะที่สมรภูมิชายแดนไทยกัมพูชายังลุกโชนจากเหตุปะทะรอบภูมะเขือ และช่องคานม้า ฝ่ายรัฐบาลฮุนเซนกลับต้องเผชิญกับสิ่งที่ร้ายแรงยิ่งกว่า ศึกในบ้านที่กำลังคุกรุ่มรุนแรงไม่แพ้เสียงระเบิดที่ชายแดน รัฐบาลกัมพูชาภายใต้การควบคุมของฮุนเซน อดีตผู้นำที่ยังมีบทบาทผ่านลูกชายฮุนมาเนตกำลังเผชิญกับคลื่นความไม่พอใจจากประชาชนของตนเอง หลังข่าวทหารหายตัวไปจำนวนมากจากแนวหน้า และที่รุนแรงยิ่งกว่านั้นคือ ภาพลักษณ์ของรัฐบาลที่พยายามสร้างความเป็นอมตะให้กองทัพกัมพูชา ผ่านสื่อทางการ กลับถูกหักล้างสิ้นเชิงจากโซเชียลมีเดียของประชาชนเอง แตกหักกลางอากาศ คดีทีโสวันทา จุดไฟใต้พรม จุดเปลี่ยนสำคัญที่สะท้อนรอยย้าวภายในกลุ่มอำนาจของฮุนเซน คือกรณีการปลดฟ้าผ่า ทีโสวันทา อดีตรองผู้ว่าและอดีตโฆษกฝ่ายความมั่นคงหญิง ซึ่งนอกจากจะเป็นผู้หญิงที่สวยโดดเด่น และเคยได้รับความไว้วางใจให้ขึ้นมาอยู่แถวหน้าของการสื่อสารรัฐยั้ง ถูกสื่อวงในจับตาว่า อาจเป็นหนึ่งในกลุ่มคนใกล้ตัวของผู้นำสูงสุดอีกด้วย เธอโพสต์เนื้อความวิจารณ์เกี่ยวกับสุขภาพของทหารแนวหน้า ว่ามีจำนวนไม่น้อยที่ป่วยเป็นโรคเรื้อรังจากพฤติกรรมติดเหล้า ติดพนัน ติดหอ อ้างถึงการหลงอยู่ในอบายมุข และไม่เหมาะกับภารกิจทางการรบ กลายเป็นชนวนใหญ่ที่ทำให้ฮุนเซนเดือดจัด ถึงกับมีคำสั่งขับออกจากราชการกลางอากาศทันที พร้อมประกาศว่าเป็นภัยต่อกองทัพ แต่นั่นไม่ใช่ทั้งหมด เพราะแหล่งข่าวลึกชี้ชัดว่า เรื่องนี้อาจเป็นเพียงยอดภูเขาน้ำแข็งของวิกฤตศรัทธาที่สั่งสมมานานในหมู่ชนชั้นนำของกัมพูชาเอง ราชาเหล็กที่เหนื่อยล้า ฮุนเซนกับภาพลักษณ์ที่เริ่มกร่อน แม้จะสร้างภาพว่าเป็นผู้นำผู้ทรหด ดุดัน ไม่หลับไม่นอน และพร้อมทำงาน 24 ชั่วโมงไม่พัก แต่สิ่งที่สะท้อนออกมาล่าสุด กลับกลายเป็นภาพของผู้นำที่อ่อนล้า ระเบิดอารมณ์ และเริ่มเสียสมดุลภายใน ไม่ใช่แค่เรื่องทหารล้มตาย หรือการเสื่อมศรัทธาภายในกองทัพ แต่ยังรวมถึงพฤติกรรมส่วนตัวและข่าวฉาวของผู้นำสูงสุด ซึ่งเริ่มถูกกล่าวถึงในวงแว่นออนไลน์ทั้งเรื่องฮาเร็มในวัง และความใกล้ชิดกับผู้หญิงหลายคนที่ถูกตั้งข้อสังเกตว่า มีตำแหน่งทางราชการเชื่อมโยงกับผู้นำ วงในชี้ว่า ผู้หญิงที่อยู่ในแวดวงของฮุนเซนมักมีลักษณะคล้ายคลึงกันอย่างน่าสังเกต รูปร่างหน้าตาโดดเด่น บุคลิกแนวเคป๊อป ซึ่งทำให้เกิดการวิพากษ์หนักถึงการบริหารงานภาครัฐผ่านความลำเอียงส่วนตัว ที่กำลังกลายเป็นเรื่องซุบซิบระดับประเทศ ค่าแรงสายลับ 160 บาทต่อวัน สะท้อนภาพลวงของกัมพูชา 4.0 ในขณะเดียวกัน หน่วยข่าวกรองของไทยก็เผยข้อมูลสำคัญว่า ได้จับกุมสายลับกัมพูชาที่ลอบเข้ามาสอดแนมข้อมูลทางการทหาร โดยได้รับค่าตอบแทนเพียงวันละ 20,000 เรียว หรือประมาณ 160 บาทไทย หรือบางรายถึงขั้นรับกาแฟเป็นค่าจ้าง นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของความมั่นคง แต่สะท้อนช่องว่างระหว่างความหรูหราของผู้นำกับสภาพจริงของประชาชนและเจ้าหน้าที่ภาคสนามได้อย่างเจ็บปวด คนหนึ่งสวมนาฬิกาแพง ดื่มกาแฟสตาร์บัคส์พำนักในบ้านหรู อีกฝั่งหนึ่งเสี่ยงตายบนชายแดนด้วยค่าจ้างไม่ถึงวันละ2มื้อข้าว ชายแดนเดือด ไทยยึดภูมะเขือ ทำลายโครงสร้างทหารเขมรอย่างเด็ดขาด ฝั่งกองทัพไทยโดยกองกำลังสุรนารีรายงานว่า ในช่วง 24-28 กรกฎาคมที่ผ่านมา ได้ดำเนินการผลักดันทหารกัมพูชาออกจากพื้นที่ปลายยอดภูมะเขือ และสามารถทำลายโครงสร้างทางการทหารของเขมรอย่างสิ้นเชิง บันไดที่ใช้ขึ้นลงระหว่างช่องคานม้ากับภูมะเขือ รวมถึงกระเช้าและสิ่งปลูกสร้างที่ใช้ส่งกำลังบำรุง ถูกทำลายจนหมดสิ้น พร้อมกับการปิดช่องทางยุทธศาสตร์ของเขมรในพื้นที่นั้นอย่างเบ็ดเสร็จ นี่คือชัยชนะทางยุทธศาสตร์ของไทย และในขณะเดียวกัน คือฝันร้ายซ้อนฝันร้ายของฝั่งกัมพูชา ที่ไม่เพียงพ่ายแพ้ภายนอก แต่กำลังเน่าเปื่อยจากภายในโดยไม่มีท่าทีว่าจะแก้ไขได้ บทสรุป เมื่อสงครามตัวตนแพ้ความจริง ปฏิบัติการโฆษณาชวนเชื่อของกัมพูชา ที่พยายามสร้างภาพว่าตนเป็นฝ่ายเข้มแข็ง และไทยเป็นผู้รุกราน เริ่มส่งผลย้อนกลับ เมื่อประชาชนเขมรเองเริ่มเปิดตาผ่านโซเชียลมีเดียและแหล่งข่าวออนไลน์จากต่างประเทศ การล่มสลายของระเบียบวัง การแตกแถวของคนใกล้ตัว และภาพลักษณ์ที่เสื่อมถอยของผู้นำเป็นเครื่องยืนยันว่า สงครามภายนอกทำให้เสียพื้นที่ แต่สงครามภายในจะพรากทุกสิ่งที่ยังเหลืออยู่ อนาคตกัมพูชากำลังแขวนอยู่บนเส้นด้ายที่ชื่อว่า ความศรัทธา ซึ่งตอนนี้แทบไม่หลงเหลืออยู่ในใจประชาชนของเขาอีกแล้ว หากคุณผู้อ่านชอบบทความแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ หรือส่งต่อให้เพื่อนๆได้ติดตามเรื่องราวที่สื่อหลักไม่กล้าพูด แล้วเราจะกลับมารายงานแบบจัดหนักยิ่งกว่าเดิมเร็วๆนี้